สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูต้มยำปลาทูค่ะ ต้มยำปลาทูที่มีรสชาติที่แซ่บจัดจ้านเลยนะคะ แซ่บใครแซ่บมัน ปรุงเอาตามความต้องการเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือปลาทูสดค่ะ ปลาทูสดเราก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาก็จะเอาเหงือกแล้วก็เอาไส้ออกให้เรา และเราก็ต้องนำมาล้างน้ำอีกนะคะ ก็ล้างสัก2ครั้งหรือว่า3ครั้งก็ได้ค่ะ เพื่อความสะอาดชัวร์ๆวัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือพริกสดค่ะ หรือว่าใช้พริกขี้หนูนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็มาตำค่ะ จะไม่ตำให้ละเอียดมากนะคะ ก็ตำพอแค่บุบๆค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือเครื่องต้มยำค่ะ มีหอมแดงทุบ นะคะ แล้วก็มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูด แล้วก็ความเปรี้ยววันนี้เราก็จะใช้เป็นมะนาว ความหอมก็ใช้เป็นผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่งค่ะ ต่อไปก็คือมะเขือเทศค่ะ ใช้เป็น1ลูกใหญ่ๆค่ะ แล้วก็หั่นมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำต้มยำกันเลยค่ะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ผงปรุงรสแบบก้อนลงไป1ก้อน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตั้งไปเรื่อยๆนะคะ น้ำต้มยำของเราเดือดจัดๆค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาทูลงไปค่ะ จัดระเบียบเขาสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้สุกได้ทั่วถึงค่ะ แต่อย่าคนนะคะ ก็ปิดฝาตั้งไปจนกว่าปลาทูจะสุก แล้วก็ตัดภาพมาที่ปลาทูสุกแล้วนะคะ เราจะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ตั้งไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณสัก5นาทีค่ะ พอครบ5นาทีแล้วก็เปิดฝาหม้อมา เปิดฝาหม้อมาตรงนี้นะคะ น้ำต้มยำเราทุกอย่างได้แล้วลงตัวแล้ว จากนั้นเราก็ใส่เป็นผักชีฝรั่งลงไปค่ะ ก็หั่นท่อนให้เรียบร้อยนะคะ จะหั่นละเอียดหรือว่าหั่นเป็นแบบเราก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกัน เราก็จะใส่เป็นพริกขี้หนูที่ตำบุบๆลงไป ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ความเปรี้ยววันนี้เราใช้น้ำมะนาวค่ะ บีบลงไป ขั้นตอนการปรุงรสชาตินะคะ เพื่อนๆจะต้องปรุงไปและชิมไปค่ะ ก็เอาความแซ่บเอาความจัดจ้านนะคะ ที่เราชอบเลยค่ะ เราอยากได้รสชาติแบบไหนจัดจ้านแบบไหนก็ปรุงเอาเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราปรุงแล้วเราก็ชิม ถ้าชิมแล้วเราชอบรสไหนนะคะ เราก็พอที่รสนั้นค่ะ แล้วนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำต้มยำปลาทูสดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ